สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาเอาเดียวเอาเดียว
ทีมงาน
นั่งดีๆนั่งดี
มามามา
มันนั่งบ่ได้เขา
เอาเก้าอี้เก้าอย่างมานั่งมาคุยน้ำกัน
พอตั้งใจก็ไม่ถึงกินทั้งกินทั้งแหลม
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ยังว่าจะซิดจะซิด
เฮียนไปซิจังซี่เนาะ
กูขับจะซิดเดี๋ยวติ
กูบอกว่าจะซิดจะซิด
เออมันสิเข้าตากันยังว่าจะซิด
ยายไรมากินตะมูน้ำขาวมายายไรไม่แม่น้อยผู้ใดก็กระเตือน
แม่นั่งแม่
ฮะ
ยิงมาไป
บัวกำลังเดินทางมาขอใจระบุ
กินเนี่ย
มาเด้อ
จะไปเอาสติกเกอร์
มาเด้อ
สติกเกอร์
มาเด้อ
อีปอมันเอาหายไปไหนมาจาก
เอาวะอุ้งอิงเอาให้
ตี
เมื่ออยู่งานศพกัน
ว้าย
ผู้เอก
เออเอาก็
มาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
เป็นไง
สติกเกอร์
บรรยากาศ
เอาบ่
นั่นนั่นมันนั่นนั่น
ลาอยู่
เออติดติด
พี่น้อง
ติดติดเออติดติดเออเออเออนั่นนั่นบ่เนาะพูดละสองอันนั่น
มีคนมีไป
น้อง
เอาไม้พูดไหม
กินนะ
เออเอาพูดละสองอันเออไป
ยิงเอาให้
เอาอีกบ่
เพื่ออยากได้
เอามากันจะไปแจกเขามาอีก
มันมัน
มันก็บ่ให้แม่โอ้บ่ได้ไปนำเขาเนาะบัดใดหาเลย
อืม
เออเอามาให้
เป๊ปซี่เอาอันเอามาให้นางอยู่เมืองงานศพผู้เอแล้วก็เลยพี่เปาพี่เปาเอาไปเอาไปแจก
พี่น้อง
นะครับพี่น้อง
ความน้ำเดียวหรอ
ใครอยากได้ใครอยากได้
มันมันนางเปียเขาอยู่
ต่อมาเด้อ
รอบแรกอะฟ้าแดดกับอัน
มาเอาตัวตัวตัว
ป้าแดดไม่ฟ้าแดด
เพราะว่ามันไปส่งบ่ได้ดอกน้อยๆนี่
ตัวต่อตัว
เออ
ต่อตัวต่อตัวนะครับ
เจอเลยครับ
เสียงเงียนมาแล้วดีใจบ่บ่ได้บอกผู้เดียวหรอก
เป็นสติกเกอร์ได้ไหมมึง
บังไฟคือนั่นบ่
มันก็ว่าชัดเนาะ
โอ้
มันละบา
ย
บังไฟเกอร์นั่นบ่น่ะสิเด้
เนาะลูกพี่กูไปใส่สู้เขาฉากเดียวแล้วก็หายเลยเนี่ย
คัน
พี่เอาเองอ่ะ
อืม
ไปใส่บุ
มาแล้วแกมาอยู่หันเออได้เลย
ผู้ไก่ก็ซื้อมาหลายประทู
ใช่ว่าเขาเริ่มแล้ว
หลายคนเนาะจะไปยิ้มกัน
ชูสายย้ายออกมาไปแล้วไป
ตัวกระสากแรกคือออกมาตั้งแต่
ฉากแรกคันเราออกมาฉันต้องเข้าไปเดี๋ยวนี้แม่นนั่นไม่รอบสอง
ไปแจมต่อเลย
แม่นกูอาบน้ำอยู่ว่ะ
ไปสนมหลกกินได้ไหมคน
กูคือเน่า
แม็กมันขึ้นจอดดิ
ยังว่ะอาบน้ำอยู่เด้อล่ะอาบน้ำตื่นเช้าตกวันหมู่ไหน
โอ้เดี๋ยวนี้ข่าวว่าโชว์แม่แก้มปีนี้
มือกินเสียบเนี่ย
ถือว่าเซอร์ไพรส์
เสื้อไผ่แบบไหน
ขายหน้าขายตา
จี
บ่ใครหนาแบบ
มันมา
เบียร์ย้อนยุคเลย
บ่ไปหนาเธอบอกทั้งอยากหัว
เอ่อเรามีข้อตกลงกันนะคะ เพราะว่าห้ามร้องเพลงแล้วก็มองหน้ากัน โอเคนะคะ
คนละทางเด้
ต้องหันหน้าไปคนละทาง
หันดักใส่กันเราเตีย
เหมือนเพลงอ่าลาบงัวนะ
เราว่าไง แก้มเหรอ
เออ
หันหน้ามาใส่มือแรกลืมเลยลืมเนื้อเลยมัน
เรื่องเรื่องเลยเนาะ
หมู่บ้านเนี่ย
ว่าว่าสัตว์ที่ชีวิตลอกขึ้นแม่ลอกขึ้นแม่ลอกขึ้นแม่
ย้อนมึงเก็บนี่ละ
เออเออเออ
ขอมาฟังเลย
ไม่ว่าดัง
เออไม่มาหลังไม่มาหลัง
บ้านเนี่ยเพิ่งหลอกเพิ่งขนลุกเนาะยังกับแต้นขึ้นมาแต่กับแต้นขึ้นมาไม่กับว่าดัง
อีหลี
โอ้ยสนุก
มันนี่ยังไม่ยังตุบตับตุบตับอยู่แบบนี้เอาเป็นเขาอะไร
หลอกไม่หัวมันเราแบ่งไหมขึ้นมากับแต้นขึ้นมาเนี่ยกับแต้นขึ้นมาโอ้ยเนาะดังมันดังเป็นคำแหม่ดังเป็นบางเทือแหม่
ลำโพง
เอแล้วมาหยอก
ลำโพงยังดังแต๊ดก็ว่าไป
พวกดังแต๊ด
แต๊ดแต๊ดสวดสวดแต๊ดสวดเสียงมันแสกมากมานิสนิสเนียนมา
เดียคิดท่าเต้นให้แม่แก้มแล้วบ่
มาหลอกน้ำแม่บอก
ยาตั้งดูก็คือเลี้ยวได้โยกกัน
โอ้
ขึ้นแล้วแล้วเท่าแล้ว
เท่ากระจังสิละพอเอ้ยกระดูกกระเดี่ยวมันบ่แข็งแรง
เออนั่น
แล้วประเด็นคือคุ้มซึ่งเขาอยู่
เออ
บ่แม่นหรอกบ่แม่นอ่อนอ่อนเป็นแผนให้เขาให้เขายก
ก็อยากให้เขาจับเข้าไป
โอ้ยจังไดเอ็ม
เป็นแผน
แอดมินเพิ่นมีคนในใจเนาะปามี่
โอ้
ย่อคลิปหลายย่อคลิปหลาย
ย
มามา
ปามีเพชรบันแพงคุณไหม
ดี
นางคงหัวแม่ขนาดนี้
นั่นติปามี่
บามี่
ปามี
เอ้ย
โอ้ยเอาไปขึ้นมาปะเนี่ย
โอ้ยอีหลีเรื่อง
ก็ซื้อปามี่เนี่ย
เรื่องมามันสืบปามี่
มันก็ซื้อปลาไปบอก
อืม
เออแล้วซื้อปา
มันสืบมันสืบปาม
แค่
น้องนโม
มาอยู่นี่เออแต่มันบอกหน่อยเนาะ
น้อง
ถ้าถ้ามาหาปามีก็ได้ อาจจะได้เจอปามีสองก็ได้เด้
ปามีหน่อย
ปามีหน่อย
เออลงกันแบบลงเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนุกคลิปหน้าบอกกันไหมค่ะอย่าลืม
เอาเอา
จองตัวค่ะพี่น้อง
เอาหมูที่ได้ครบอยู่ไหม
สี่พันนะพี่น้องเอาซื้อบัตรจองตัวกันมาค่ะ
บอกว่ายาติดยาเอาอยู่
หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
แบบนี้แหม่
คลิปนี้ไว้สนุกคลิปหน้าบอกกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งใจโซ่
นี่มันบ้านแม่ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งได้บอก
ศูนย์หกหนึ่งได้ค่ะ
เมฆ
ลูกเจ้ากินน้ำคอยแม่ค้าจะประแดกจะคือเข้มแท้
กินสามคนเนี่ย คนยืนมูนั่นยืนเบิ้ง
ขายผิดก่อน
ไม่กล้ากิน
ขายผิดก่อนนะ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้คู่ไก่
ก็ท่านบอกว่าใครบอกกินน้ำต้องเหรียญน้ำไม่เหรียญน้
ไก่หนาเราใช้ค่ะ
เรียนได้หนาเราใช้
นั่น
ตอง
ได้ไรอันนี้ไรหาคอนเทนต์ไม่ได้หรอบัดนี้กู
ราศีเราจับ
มันเป็น
ปีจับเดี๋ยวว่าใครออกสองมาตื่นเต้น
แจก จำปาง
ในหลอดสองมาแล้วพูดเดี๋ยว
เป็นหมกได้สูเลย
เด็กจำปาง
เดี๋ยวเรียนอันรอบหน้าพระเยโจทราบท้ามแล้วครูไก่เป็นดาราไก่อ้อ
ป้าจริงหรือเปล่า
จริง
อยู่ในสางกัน
เรียนเออโอ๊ยเบนก็ยังเป็นหูชั้นหมูกูรอสู
ก็รู้ที่ไหนไม่ได้ไป
บักบักเว้นเลยได้ยังเดี๋ยวเป็นโศก
โอ้ยแรงมาก
ไม่แต่ก็คล้ายๆกัน
อีพอกับบอกแก่ตังเขาจักเม็ด
อาบน้ำยัง
ขับแล้ว
สระผมยัง
สาแล้ว
ตอนไหนอย่าว่าตัว
เขาอาบน้
ฮะ
เขาอาบน้ำเออเขาสิไปต่อ
ำแต่กี้เขาบ่เคยอาบเด้
เขาสิไปต่อเลยนี่
ผู้เดียว
เขาสิไปต่อขอนแก่นเลยนี่
เออไปเราทำอยู่รถเนาะ
เออเขามีรถเนาะ
ธรรมดา
เขาก็บ่ได้มักอยู่นี่คือโตเนาะ
เอาละ
ปามีไม่ใช่ล่ะ
เด้
นั่นดิเอาเสีย
ปามีปามี
เสียตั้งปามีหน่อยปามีไงล่ะบัดนี้
เสียแล้วพี่น้อง
มักไพ่บ่มักมักกระหอกดอนเนาะ
ดอนเลี้ยงเหียน
มันกูไกลเฮ็ดหนามันกูไกลเฮ็ดหนาสายตา
สายตาสายตา
มีกระจกไหม
มีกระจกไหม
มีกระจกไหมมีซื้อให้มัน
ซื้อมาเอาเครื่องเอาเครื่อง
บอกว่าให้เห็นแล้วนะ
เออ
เออเออ
เออ
กินบอ
เออดูหนังหน้าตัวเองไหม
ติดท้ายอ่อเด้อบอกก่อน
ดูหนังหน้าตัวเองไว้
แต่
ติดท้ายอ่อเด้อ
ไปหาหมักเขาหมักกับหอกดงกับหอกดอนจะของหมักพาไม่ผิดคน
หลักฐานเขาคือใจเขาทำมาได้อีก
เออ
บอกให้มึงบอกบอกมึงฟังเด้อ
อย่าไปกดดันพญานาคนี้ล่าสุด
พระค่อยแข็ง หัวมึงน่ะค่อยบอกแข็ง
เจ้าหน้าที่กับพ่อ
ฮะ
เจ้าหน้าที่กับ
สองนาที
สองนาที
สองนาทีก็บ่ไรซ้ำ
สองนาทีเนี่ยเขาต้องทำเวลาให้มันประโยชน์
ที่ไปที่บ้านของนาทีกับนี่แห้ง
โอ้ยอันนี้มันมันมีแห้งเนี่ย
มีแห้ง
ที่เบียร์
สองนาทีแลนสาก
เมื่อเขาอยากรวยนี่เขาบ่ต้องไปหาผัวฝรั่งดอก
แอน
หาผัวเจ้าวาดรวยเร็ว
เลย
เออ
ลีเห็นไหมตัวเขาว่า
อ่านขี่รถไปอ่านเห็นบัตรไหนกูจีบสาวบัตรไหนเนาะบัตรสิรถเลย
วัดใดรวยๆติ
หลวงแม่
ว่าได้งามเข้ารถเจอ
มีเกมเป็นพอจากสองนาที
เสือตอนนี้เริ่มหน่อยแล้วได้พอกับบ้านเก่า
นี่หลีประมาณเลยจากสองกับ
เอ็กเอลใส่ผู้ไหนที่อยู่มันตกซองเลยเลย
ครับกูกับยาทั้งฟ้าแดงกับฟ้าแดงก็อาแดงเอ้ยก็ย่างก็ยังก่อนเมื่อว่าก็ต้องเขียนเหียงเหียง
เรื่องเย็นกับฟาเดีย
เออบ่มาเสีย
มันไปทาคอยทำผู้เจ้าว่า
โอ้ประชาเถอะ
ทาผู้เรื่องนึงเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้า
หาได้สอง
เป็นเวทีมือไหน
สองเมือง
ถึงว่าทั้งใดๆเพราะว่าเวทียังบ่แล้วเวทีเขาเฮ็ดอีกมื้อนี้เขาสิขึ้นเวทีนั่นล่ะเพราะว่ามันต้องบล็อกกิ้งเด้ถามแม่ก็ต้องบล็อกกิ้งว่าเขาสิแห่ไปไหนมาไหนคันเขาสอนอยู่นี่มันก็บ่ได้.